บัดนี้เป็นครั้งที่71ตรงครับตรงกับวันที่19มกราคม2569ครับเจ้านั้นักธรรมปณีและขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนตวฑลเป็นพุทธบูชาตามพระอาจารย์สังฆบูชาและเป็นอาจารย์ญาพุทาได้องค์พระกรรปฏิเสธแเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่ลุนเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งคุบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมายนุ่งาในการสวดทายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนารัยคุบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันกดแก่่กาารสหมดตอไป อสวดจุมนุมเทวดาสัมปันตาจักกะวาเลสุอัตตาการันตุเทวดาสัพันตัตธรรมมุนีราชสัจสุนันตุสัพพะโมกตังสักเกกามมจารุเปกิริสิกะรัตเตจันเตระเกวิมาเดกีเประเตจะกาเมตะลุวานคาหันเเกหาวัตถุมิเกเตปมมาเจยันตุเทวชจรัตถะวิสเมยะกะกันตาพันากาตินจันตาสันติเกยังบุนิวาละวะจันังสาโตโมเมตุกันตุธรรมมัสสปนัการโอยำพันตาธรรมมัสสปนัการโอยำพันตาธรรมมัสสปนัการโอยำพันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะวสุสัจจกิริยาติฐานนาทิเมสานังอัญญ์พุทโธเมสานังวะลังเอเตนะสัจจวัตินาสติเมหุตุสัพพทานนาทิเมสานังอัญญงพัมโมเมสานังวะลังเอเตนะสัจจวัตินาสติเมหุตุสัพพทานนาทิเมสานังอัญญงสังโฆเมสานังวะลังเอเตนะสัจจวัตินาสติเมหุตุสัพพทานุสุปมหาการุณิโกนาโถติอาทิคากาธา มาการนิโกนาโตหัตถายาสปะปานนังปุเรจวาปารมีสปะปโตสัมมุตตมังเอเจนะสัจจะวเจนะมาหุตุสภูปตวามาการนิโกนาโตสุขายาสพพปานีนังปุเรจวาปารมีสปะปโตสัมภมุตตะมังเอเจนะสัจจะวเจนะมาหุตุสพูปตวา วสวโศมาสมัยสุดเอวามีสุตังเอกังสัม้าเป็นอย่างวะกวาสัพเพสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมาวันเนมหาตาพิคุสังเคนัสติงปัญจะมาติหิพิคุสติหิสเปวะอรหันติหิสัสหิจะโลกตาตุหิเทวตาเยปุยยนัสสันิพิติตารุนติพระคัวันตังทัศนียพิคุสังกัญจะอัตโกจตุนังสุตตาวาสกาธิการังเจวานังเอตตะท้าโหติอาจังโหส พักขวาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงหามะเนมาตาภิกขุสังเกตนาตติงปัญจมัตติหิตภิกขุสติหิสเปวะอรันเตหิทัศหิจัดอกกาตตุหิเทวตาเดีุญยานัสนิพิติจารุติพักกวันตังทัสนียะภิกขุสังกัจจายานุนะมายังปิเอนาพักขวาเตนุปัสสังการเมีมัอุปัสสังกามิตรวาพักวโตสันจิเกตปเจกะกาถาปัสยามัติอาตโกตาเทวตาเสยยะตาปินามะก้าละวะปุริโสสัมมรถิีตังวาปาหังภาสาเลยยะภาสาทิจังวาปาหังสัมมิเจยะเอวะเมวะจุตาวาเสตุ เอเวสุอัตตะลหิตาภควาโตปุตโตปาตุรลหังสุอัตโกตาเทวตาภควันตังอภิวัตเตวะเอกมันตังอตังสุเอกมันตังทิจโกเอกาเทวตาภควาโตสันจิเกเอมันตังอาปัสิมหาสมาโยตวะนาสมิงทเยวะกายาสมาคตาอาคตัมหมะอิมังธรรมะสมายังตักขิตาเยวะอปะลหิตาสังคติอัตโกอัปรลทวตาภควาโตสันจิเกเอกามันตังอาสาสิอัตตะปิกโบตมัตาหังสุจิตังอัตโนอุทุกขะมังสุตารติวะเนตานิคะเอตวะอินทิยานิลักันติปันติตาติ อัตโกอปราเทวตาภะคโตสัิเกอิมังคตังอาภาสิเจตวะทีลังเจตวะปิปารีกลงอีกะอีมังโอหัดจะมาเมชาเตจะลันติสุทาวิมาราจักภมตาสุตันตาสุสุนาคาติอัตโกอปราเทวตาภะคะโตสันติเกอิมังคตังอาปัสสิเดกจวะธีรังเตตะวาปิปารสกางอาะมังโหาดะมาเมชาเตจันเิทาวิมาาักภูตาสันตสุนติอตโปปาาวาภะสันติเกุิมังคตังอัสสิเตะวะุตสนวะปิปารีาง พัสนายพิกุสังกัจะเดนะเยปิเตพิกเวะอาเฮสุงเตอติตะมัทฐานังอานโตสัมมาสัมุทตาเตสัมปิปการตานังเอตัลมาเยวะเทวตาสันิปติตาอาเฮสุงเตยยะตาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิกเวะปาวิสันติอนาคตเตมัทฐานังอานโตสัมมาสัมุทตาเตสัมปิปการตานังเอตัลมาเยวะเทวตาสันิปติตาปาวิสันติเสยยะตาปิไมหังเอตระหิอันติกิสามิพิกเวเตวกายนังนามามิเตเจยิสามิพิกเวเตวกายนังนามามิเตสิสามิพิกเวเตวกายนังนามามิตังสุนาตาสาธุกัง มะนะสิกะโลถาปาสิสามิติเอวัมปันเตติโกเตภิกขุปะปโตปัญจโสสุภะกเเอตะตะวจะจิโลกะมนุสกสามิยะตัปุมาตะทัสสิตาเยสตากิอิคาลังปะหิตตาสมาหิตาปุสุสิงหะวัลตีนาโอมะหังไสพิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาปิโยปัญจะสติยะตะวามะเนกาปิละวัตเวจะโตอมันติยิสตาสัะวุเกรสติปเตเตภะกยาภิกันตาเตวิชานาถะพิโกเจจะอัตตะมะกรุงสุตตะวุทธัสสัสสานังเตสัมปะโดระหุยานังอมนุสส์นะ ทัศนังอเปเกสัตตะมัฏฐสุงอขสหัสสังอัตตะสัตตลิงสตังเอกสหัสสานังอมรุสานะมัฏฐสุงอเปเกนััตะวาสุงทิจจาศพะพุทธาหุงตันจัตตปังอภิญญายะปัจภากิตจวานะอัจกุมารตะโตมัตยิสัาจาวเกตตะเนรเตเปวัคยาภิกันตาเจวิชานาตะเปโขเตโบหังกิตวิสามิคลิสอาหิอนุปปุปโสสัตตะสหัสสาวะะขาภุมากัปิลาวัตวาติจิติมโตจิติมโตนัมโตจัตติจุณอมตมนาภิกขุพิกนันตวิติมนัง จาสหัสสาเหมาวตายาานันนาวัี้นที่มัโตทุิมโตนั้โตจาสัจจนวัมนาภิกขมพิกนาตะิติมนังตาตากิลาติสหัสสาสาานันนาวันี้นที่มัโตทุิมโตันั้โตจาสัจจนวันาภิกขมพิกนาตะิติมนังจินเจเตโซลัสาสายนันนาวันี้นที่มัโตทุิมโตวนั้โตจาสัจจนวันาภิกขมพิกนาตะวิติมนังเวสามิตาปัญจสตายาานันนาตวันนี้หน่ที่มันโตจ กลุ่มพิโรราชคาิโกเปปุรสันนิเวสานังปิโยนังสัตสัหาสังยักขานังอัปปยิปุปปาสติกลุ่มพิโรราชคายโกโสปการสัพพิติมณังปุริมะจจติสังราชาตตะละตปัสสติอันทัพานาทิปิมาราชายาสัสิโตปุตตาปิตาสถาภะโวอินเจนามาภะปะไรทิมันโตทิติมันโตนั่งตเจ้าสติตนมบัรรมนังพิกโมพีคณะสัพพิติวนังทักกิณนจัติสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติกุ่มพันธนังติปิมาราชายาสัสิโตปุตตาปิตาสถาภะโวอินเจนามาภะปะ อธิมตัวทุติมตัววันนั้นตัจะสัจจิโนมโรฒามนาภิกขุมิภิกขนาสัพพิทินุนังอิธัจจะที่สังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาขะนังที่ปฏิมาราชาจะสัจสิสภจจปิจัสาพะโวชนามาภาปรายติมันตติมตัววันนั้ตัจะสัจจิโนมโรามาภิกกขนาสัพพิทินุนังอุตตะลันจที่สังราชากุเวโรตปัสาสติญาขะนังที่ปฏิมาราชาจะสัตสิสจจัปปิจัสาพ้ะโวชนะมาณาปรายที่มันโตุติ อุดิมที่สังตตะละโตทกิเนนะวิรุณโกตชิเมนะพิรุปโกอุเวโรตระหนัตสังตตโรเตมาราชาตมัมตาจตุโรทิสาตันละละมนาอัตตสุวะเนกาปิลวัตเวเตสังมายาไมโนทัสาอาคูเวจันิกาสทามายาคูเวนทุเวนลทุวิภูจะวิภูโตสะจันทโนกามาเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจักกานาโตโอปะมโยจะเทวสุโตจะมาตารุจิตตเสโนจากัาระโพนัโรโหรานชนโนสโขอาคูปัญจสิโกเจวะติมผลุสุริยวัสสะเอเจจันเยจะราชานโทัหนาิกมงิกันทัปปนัง อาธากูนาภาษานาคาเวสารัสะตันจกาอัมพัสัสตลาอากูปายคษะยาติภิยมุนาทัตตะรัฐาจะอากูนาคายะสัสิโนเอราวันโหมานาโกโสปะคะสิิติมนังเยนาคะอาเชิษหาสหารันติพิฏปะติจปาคิวิสุทธจักขูปิหายจสะเตวันนาวัชปตาติตาสุปันนาอิติเจสะนามังอาภะยันตธานาคะราชนะมาสิปุสุปันนักโลกเมะมะกาสิปุตโตสันไหวาจาหิอุปวะหะยันตาดาคาสุปันนาสันนะมะกังสุพุทธัง ทิตาวาชิรหัสเสนะสัมุตังอสุราตุสิตาภาตโลวาสวาเสติอิทิมโตยะสัจโนกาลกัญจามาสุิสมาอสุราทานะเวทสาเปปจิติตุติติจมหานาโทนะมุจิสหสันจันจะปัติปุตานังเปเปเวโรจนามากาสันนัหิตวะพระดิเงเสนาเวลอาหุพุทธะมุปาคมุงพระมโยตานิปัตตันเตภิกุตังสมิธิงมนัง อาโปจเทวาปฏตติบิจเตโชวาโยจตากมุงวารุณาวารุณาเทวโสโมจยัสสาสหเวตากรุณากายกาอากูเทวายัสสิโนทัสเสเตยะสกยาสเปนอนัตตบวณิโนทิมโตทิติมโตนัมโตยัสสินโมทัศนามพิกงวิกนังตวิิมวังเวทุจัตเทวาสาริจะอัสมาจัุเวียมะจัตสุรวนิสาเทวาจัตทัมอากูปุระกิตาสุริสุปนิสาเทวาสุเอะมาอากูปุระกิตา นักขัตตานิปุระกิจาอกุมันทวะราหะกาวัสุนังวาสะโวเสโตสะโคปะคัปปูรินทัโตทัศเจติทัศกายาสเปรนันต์ตะวันนโนที่มิโตติติมตนัมโศจัจจจิโนมโหท้ามนาภิกขโมพิกกลาสัพพิติมกนังอาตาคูสาปูเทวาชลาภกิสิกาลิวะอริจกาจะโลชาจะอุมาปูพระนิพาสิโนพระอุณาสหะรามะจะอจุตตาอเจชกาสุเลยยะลุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนทัศเจติทัศกายาสเปรนันตตะวันนโนที่มิโตุติติมตวนัมโศจัง สมานามาสมานามารุสามารุสุดตมาปิตามปุตติกาอาคูอาคูมโนปุตติกาอาัาคูหะระโยเทวาเจจจาโรหิตะวาสีโนปาระคาหะปาระคาอาคูเทวายะสัจสีโนท้าเสตเจชฌกายาสเปนานนัตวันนิโนทิปุตโตทิฏิปุตโตนังสุจานสัจสีโนมรตตวนาภิกรมภิกรณ์เตวิติงนังสุปกากรุมะอรุณาอาคูเวขานาสาตาโอตตะกายาปามกขาอาคูเทวาพิจกานาสาธามัตตาหะลัจจาวิสกาจัยะสัจสีโนทะนะยังอาคาปะจุนนโโโหยิิสาปววัสติ ถ้าสตเจทัศสาลยาสเปนันนาวันเโนที่ป็นโติติปโตนัโยทัาสนโมท่ามาาภิกุมิกรนังสวิติงวนังเกมิยาตุสิตายมะอัตกาจัจยัสสินโนสัมปิตกาลามาเสตถาจตินามาจาสวานนมานะนะติโนอาคูอาตาคูปะเรนิมิตามะเสตเจสัายาสเปนันนาวันโนที่โตุติปโตนัโยทาสนโมทามนาภิกุมวิกรนังสวิติงวนังอันเถเเทวานิกายาสเปนันนาวันเนโนนวันวะเยนาอาคัยสุงเยจันเยสัติสสห ทักเขโมคะตาลังนาคังจันทังวะอะสิตาติตังสุปมาปรนโถจะปุตตะอิทิมัโตสนะสหสันนังกุวารโอจินโสจะโสปะคข้สิมิตริงวนังสหัสสะพมะโลกานังมหาพมาพิติตติอุปปันโนผุติมันโตพิสมากโยกัจยติจัสสะสิโสพระเศตะอิสราอคุปัญเจกวาสะวัตติโนเอเตสัญจะมัชโตอคาหะริโตปริวาริโตเตสะสเปกันเตติงเตเตเวสภะเมเกมารลเสนาพิกามิกันปันสะกันหัตตะมันทิยังกันเอถะกันหัตตะพันทตะราเคนะพันทะวัตุโว ตมันตาบริวารเลยธรรมาวมมุติตัคโกตินังอิติตัตถะมหาเสนอนัันหาเสนังกะเปสายิปานินาตารามหัจจะสังลังคตวานะเประวังยะถาปะมุสโกเมโคทานายโตอัปสัวิทุโกสทาโสปันตุทาวัตติสังคุตโลอัสยังวเสณตันจัตสปังอภิญญาญาบวงกิจมานะจักกุมารจตโตอมารจิยัสจารย์เจ้าภกตุจตุเนรเตมาลเสนาปิกันตาเตวิชารณะตาปิโกเตจะอัตตะปะมังกรสุตตวพุทธัสสะสัจนะวีตะละเกิดปะกามุงเดสังโลมปติอิจยุงสัพเพิจิตังสััมต ยัฏยิตาตาสสิโนโมทันติตหาภูเตหิสาวการชะเตชะเนสุตตาติวสุจุลชัยยะปอละกอนนณโมมีพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปัสีเทวานารยะปละเมสุลาติทิะมาจะอินทาจะจะตุโลกา กัมพีลักกาสมุทธาภูตุงกังคาจะสัพพมะชัยยะปสิทธิปวันตุเตชยชยทันรนิทันรนิอุทติอุทตินทินาทีชยยชยกักผลละตนละนิสัยนิไลใสเสนาเมรุตราชปนนรทีชยยชยกัมพีละโสพีนาเกณฑนาคีปีศาจะปูตากาดีชยยชยทุนนิมิตาโลกีชยยชยสิงหีสุธาทานะมุขชาชยชยยวัลุนนะมุขะสาตาชยยชยยจำปาทจำปาทินาคักรัคันโต ชัยยชัยยะขันจะโคนตะตุลงถุกกะละพุชงศรีหะพยาะภีปาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขะชาตาชิตตะชิตตะเสนาลีปุณะสุทธิหนอระดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวิชัยยะชัยยะทัรณีตะเลสตาสุชยาชัยยะชัยยะทัรณีสันติงสตาชัยยะชัยยะมังกราสัญญาวะพระวัคเกชัยยะชัยยะวัุนนะยะเกพยาชัยยะวัคเสสุระพุชะเตชา ชยยะชยยะพมเมนทัคณาชยยะชยยะราชาธิราชชัยชยะชยยะตวะตะวิงสปังชยยะชยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยยะชยยะมาเฮสุโลหะโลหะลิงเจวาชยยะชยะพมาสุรโกชยยะชยยะนาโกวิรุณโกวิรุปโกจุจันทิมาละวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวัดอุโนปิจะกคิวายโยปัจุนโฮมาโลทัตะรัตโกอัฏฐารสะมหาเสวาสิทธิตาปัสาปัสสะอาทะโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะสาโมภะวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโฆชจะทัสะปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะสุตีภะวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะสุตีโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปีพุทธสัตสิริมโตอยังมารัสสัจปาปิมตโตปาราเจโยโคตยามโพธิมเมตโตภูมิทิตาชัยยะจตาปามะกนาเมหิสิโนชัยโยปีพุทธสัตสิริมโตอยังมารัสสัจปาปิมตโตปาราเจโยโคตยามโพธิมเมตโตภูมิทิตาชัยยะจตาอินทกนาเมหิสิโน ไยโยปิพุทธศาสสิริมตัว่าังมาลทธิจักรปารีมตัวปราจิโยโพทยปทิมเทปโมทิตาจะยัตตาสีวะกนามเหสีโนไยโยปิพุทธศสสิริมตออยังมาลัทจักรปารีมตปราจิโยโกจะยำปทิมเทปปมทิจาจะยัตตาทุปนักนารมเหสีโนไยโยปีพุทธศสาสิริมตั่อยัง อารัสสะจัปาปิมตโตปราจะโยโคสยามโพธิมเจปภโมิจาจยจาปมมะขนามเหสิโนจายันโตโพธิยะโบเดจกยานังนังที่ปัตโนเอวังตะวังวิเโตโหหิชยสุังคเลอปาริเตะบงเกสิเซปตะพิโพคเรอพิเกสะพัพุทธังาปตโตโมทติจุนักันตังสุมังคังสุปะปตังสุพิทิตังสุขานโภิวุตโตจากสุพทิตังปมะจาริสุปะักินังกาญมังกามังวะังกามังวะทักกินังวะักิ อัตตะลัตธิตุก te ิตาวิรุฬหพุทธาสาวเนอโลคาตุกิตาโหตัสสะหัสสะเปหราติภิสุนันโตปนโตเยเตวะอัตมิงทานีอธิกตาทีฆายุกาสตาโหตุตุกิตาโหตุสัพพตาทักขันตุสัพพตตานังทักขันตุทินาสาสนังยากาจิปัตตนาเอเตสังสัพเพปูเรนตุมะโนลัทายัจยุตกาเดปปวัสสันตุเวสังวัสสาวะลาหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพตากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามะกะนิยามะสุดตังเอวเมสุดตังเอกังสัมยังภักควาสาวะวิยังวิหารติเจตวเนอนากะเป็นิกัรสะอารเมีตตักโกภัควาภิกขุอมันเตติปิกกบุติปัจันเตติเตปิกุภักขตันภักวาโตกันจรสุสภักควาเอตตะทับโจอุปตาวาภิกเวตตะตากตะนังอุปตาวาตตากตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตาธรรมนิยามะตาเตเปสังขารานิจาติ ตังตากาคตะอภิสัมพุทธจติอภิสเมติอภิสัมพุทธิจตวาอภิสเมตวาอจิกติเจเจติปัญญาปิติปัญธาปิติวิวารติวิภพาจติอุตานิกรติสเปสังฆลานิจาตินุปปัฏฐานวัติกเบตตาคตานังอุปัฏฐาวาตตาคตานังจิตตาวสสาตาตุตัมมะจิตตาตาตัมมะนิยามตาสเปสังฆาราทุกคาติตังตาาคตะอภิสัมพุทธิอภิสเมติอภิสัมพุทธิจตวาอภิสเมสมาอจิกติเจเจติปัญญาปิติปัญธาปิติวิวาลติวิกกรตตติัปเสงฆาาาทุิ อบปาทาวารพิกเวตาตาคตานังตุปาทวารตตาคตานังทิตตาภาษาตาตุตมะติตตาตมะเยมตาสเปตมาอนัตาติตังตตาคโตอภิสัมพุทธิตวะอภิจเมตวาทะพิสัมพุทธิตวะอภิเจตะวาอติกติเจเสติปัญญาปิติปัญทภปิติวิวารติวิปัสสติปัตานิกรติสเปสัมมาอนัตตาติอิตะมวจะปะควานตัมนาเตภิกขุปปะคโตปฏิจังวิญญาตุตวิปสวดปะเทกะรัตตะคาถาแปล อาตีตัางนานวาคะเมยยะนปติกังเกอนาคาตังบุคคลไม่โกลงามพถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงประวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตตามปะหินันตังอปันนันจนาคตังสิทเป็นอะไรก็รับไปแล้วสิเป็นอนาคตก็ยังไม่มาอันจุปันนันจโยตัมมังตัตตะตตะวิปัสสติอสังวิลังอสังขปังตางวิทามโนพระลูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้มไม่โงานง่าก่อกใเขาก็ ขอบควราคปูอาการเช่นนั้นไว้อันเจวากินจับมาจากปังโคลจัญญาวัลนันสุเวความเป็นเป็นกิจที่ต้องทําวันในี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ณห,หิโน,โนสงังฆะลนนะาานนันเนะมหาเสนนะมัจุนา,พานเพราะการปัดเปี้ยนต่อพระเจ้าราชทังมีเสนามาจะมีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะตมัตันทิตังตังเวพะเตกะรตโตติสันโตอติกเตมุณิอุี้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเปลี่ยนอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการทั้งงางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เปียงราตรีเดียวก็น่าชม บดสวดธรรมะสองเวคะปันจะเวคขณะแต่สัพเพสังขารนิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูนนป zij, า nicht, ตามนา้ามทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่จ่ิงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขารสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปตามนา้นความทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนญาตอเกิดขึ้นแล้วแก่แล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพสัมมานตาสังสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเรา,ว,าว,ว่าตัวว่าตนของเรา ทุกวังชีวิตต่างชีวิตของเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวงวรนังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังวยาปาริตตพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปาริโยสานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอนิยะต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรรณะเมนิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิลังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปจาวิญญาณดขกคันวัจจาวิญญาณจนโตอันเก่าเพื่เสียแล้ว อภิเศษสติจากนอนทับปัตาวิงซึ่งบันดิงกะดิงพระลังอีวัดปัิุตตังว่าท่อนไม้และท่อนปืนนีรละถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เ <unos> ที <immer Stadium> ่ยงหนออุปทาวะยะธรรมวิโนปีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสืมไปเป็นธรรมดาอุปทิตตวานิรุจันติกานเกิดขึ้นแล้วย่มดับไปเตสังบุปสมโสุโขความเข้าไปสงบละการสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสตามรัติจะสัตว์ทั้งหลายชั้งควรกำลังตายอยู่มะลฑิงสุจะมบริสเลตาายแลละะกจ เทวหังมาลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัติเมเอตะสังทะโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยอดสวดเมตายังกินจิยังกินจิกุสะหลังกัมมังสเพหิสะเตหิตจตัางบนยังหนอนุโมตันตุสุนันตุปนโตเยเทวะสมิุทานิอติกตาตีกายุกาตตาหุนโต สุกิตาหุนตุทุกขะปมุตตันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขะปมุตตันตุสเปียติกาสุกิตาหุนตุทุกขะปมุตตันตุสเปียติกาสุกิตาหุนตุทุกขะปมุตตันตุสเปปิสาสเปยขาสเปเปตาสุกิตาหุนตุทุกขะปมุตตันตุสเปอาจาริยุปัชยะสุกิตาหุนตุทุกขะปมุตตันตุสเปนักขตาสุกิตาหุนตุทุกขะปมุตตันตุสเปเทวาสุกิตาหุนตุทุกขะปมุตตันตุสเปสามะตินาง บทสวดบูชาบูทวดนโมพุทธิสัตโตกันติมิยะอิติภะกวนนโมพุทธิสัตโตกันติมิยะอิติภะกวนนโมพุทธิสัตโตกันติมิยะอิติภะกวาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาระอมตจินีรูเปกะเดตัวที่กะเดปะหิงตตหิงตาธรรมะตาเนนะวะทวันตุเตวิติจารสติงกโรเตตะวิหาระัมทะเลเตราจามจานะวะกาจะพิโกสาลาวิจารตานาปฏิอุปัะกาคารมาจาเตสานิกรรมาจาอิสราสัมปานะภูตาสุเกตากะตุเจ พระราพุชายปิจะอันธาสัมมาวาสังเสตตาจต้าอัฐวโวปปาติกานิจานิกัรธรรมะพลังปจินจเตสัพเปปิทุกขสัจกโรตุสังขยังสาตุจิรังสตังธรรมโอธรรมตราจัปุกราสังโฆโหตุสัพพะโวะอัถายะจะหิตายะจะอัมเหรักตุสัตตรมโอสเปปิธรรมะจาริโนพุทธิงสัมปาลตุเนยามะธรรมเเอริยปเวทิเตสัตตนาเหวุตุสเปปิปานิโนพุทธศาสนาสัมมาตาลังโเวิชนโตกาเดเทวปวัสตุพุทธิภาวายะ ตัตนังสมิทังเนตุเนทะนิงมาตาปิตาจะอัตชังวิจังลักขติอุตคังเอวังธรรมเมนะาร,ระาชาโรปจังลกักขตุสัพพตาเทวตาอุยโยชนะคาถาบทสงท่งเทวดาทุกขปจาใจนิทุกขาพระยะปตาใจนิปยาโรกปตาใจนิโสกาโหาตุสเปปิปานิโนโอเอตัพปิจะอมเมหิสัพพตังกุญญาสัปปาาพพตังสเปเทวานุโมทันตุสัพพสัมพติจิตยาทานังชา,า,า,าตาันตุสัตยาสีรังลักขตุสัพพตาภาวนาปิรตาโหตุสันจัตุเทวตาคตา ุมมคลคาถาโหตุสปังสุปังกลลังคันตุสปะเตวตาสปะุตานุปาเวนสติโหตุนิรันตรังโหตุสปังสุปังกลังันตุสปะเตวตาสปะธรรมานุปาเวนสติโหตุนิรันตรังโหตุสปังสุปังกัลลังันตุสปะเตวตาสปะสังขานุปาเวนสติโหตุนิรันตรังสัเพพุตารัลปะปัจเจกนิยามาลตานาจัดเจเจนะลกขังปตมิสสะโสสัพเพพุตาวัตปาปเจกนิยามาลตานาจัดเจเจนะลกขังปตมิสสะะโสสัพเพ พุทธาพระรัตพระตาพะเจงกันเดางผะลังตานาจัเจเจน่ารักขังวัตมิสสพโสัเพพุทธาพระรตะาเจงกันย่งพลหลังตานจัเจเจนารักขังวัตมิสะพโซสัพเพพุทธาพระปตาปะเจนย่างพลหลังตาน่าจัเจเจนารักขังวัตมิสพโสัเพพุทธาพระรตะาปะเจนย่างพลลังตานจัเจเจนารักขังวัตมิสพโสัเพพุทธาพระรัตระตาเจกนดอย่างลหลังตานาจัเจเจนารักขังวัตมิสะพัสโซ ด้วยอำนาจแห่งบุญบุศลที่ข้าพเจ้าได้สุดสัจจะเพระจังันี้ข้าเจ้าขอน้อมทนาบุที่สถายเป็นพระราชบุศลแด่สมเด็จพระนางเ้าศรษกิจพระลมรลาีนิ่พระลมเวลาส่วนี้เป็นผู้ส็จสุดสมคารายขอในทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพิสิธิสริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้้าพเจ้าปลจากทุกโศกรคภไปอันตรายทั้งปวงให้มีแรงได้ได้สสริพระองคเป็นสมาชิอันเจ้าทางคำว่าม่มีอดรักากลืนขอยาได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิจมตาน อีทั้งขอเทวเจาทั้งหลายผู้ได้อนุบาลนาสาธุก,การในบุคคลส่นนี้โปรดประสิทธิ์ประสานพรน้อมส่งอนุอนภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตา,าย,ยอเดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาลมถึงวัตถุมงคลทั้งโปรที่สาม,มสิบเออรเปรืได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและละึธานุภาพเป็นอันศัศกดิษย์อำนวยความสะดวให้ประสิทธิ์มงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ